ก็งงอะฮะว่ามันอยู่ๆเรา
คิดไง
เขาเข้าคุกไปผมยังไม่รู้เขาบอกว่าคืนนี้ต้องอยู่ที่นี่นะ
เขาร้องไห้เลยค่ะ
ผมก็เอาอยู่เรื่องอะไรอ่ะ ก็เลยคิดในใจว่าเขาจับเราเรื่องอะไรจับเรื่องอะไรอ่ะ
จากไม่เคยร้องไห้คืนนั้นเขาร้อง
ก็เครียดนะ นอนนะขังมันยุงก็เยอะอะไรเยอะมันเครียดอะนอนอยู่คนเดียว ไม่หลับอะนอนแบบหลับตื่นๆมั่ง
ใช่ค่ะ
ต้นปี 2551 เกิดคดีจับชายคนขับรถขนเศษอาหารหมูกลางทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง ด้วยข้อหาฉกรรจ์คือลักลอบขนยาบ้าจำนวนกว่า 400 เม็ดซุกซ่อนในถังใส่เศษอาหาร ชายคนขับรถถูกควบคุมตัวและส่งเข้าเรือนจำท่ามกลางคำปฏิเสธนับพันครั้ง ว่าไม่เกี่ยวข้องและเชื่อว่ากำลังถูกกลั่นแกล้งจากคนในเรือนจำ
ก็เข้ามาอยู่กับพ่อแม่ที่นี่กันเลย
ครอบครัวอนุสรณ์ประทีปมีพี่น้องทั้งหมด 6 คน ยึดอาชีพเลี้ยงหมูและทำบ่อปลามามากกว่า 30 ปีแล้ว โดยทั้ง 6 พี่น้องต่างช่วยกันทำธุรกิจ
ของปลานี่ไม่ต้องแยกเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าของหมู
เลี้ยงครอบครัว อาหารที่นำมาเลี้ยงหมูและปลาส่วนใหญ่จะนำมาจากเศษอาหารที่รับซื้อมาจากโรงงานและส่วนหนึ่งรับซื้อมาจากเรือนจำ ทุกๆเช้าคนงานจะนำถังพลาสติกสีฟ้าความจุ 100 ลิตรที่ล้างสะอาดจำนวน 32 ใบ นำขึ้นรถ 6 ล้อเพื่อเตรียมไปขนเศษอาหารจากโรงงานและเรือนจำ ซึ่งขั้นตอนนี้อยู่ในความควบคุมความสะอาดและตรวจสอบสิ่งแปลกปลอมโดยสุนีแซ่ลิ้มพี่สาวคนที่ 4 ของบ้านอนุสรณ์ประทีป
ไม่มีค่ะ จะเป็นถังมาได้ข่าวว่า ทางกรมราชทัณฑ์ทั่วๆไปเขาเปิดประมูลประมาณเดือนกันยา ไปปลายเดือนกันยาก็จะมีการประมูลเศษอาหารละ นี้ เราก็เห็นว่าเศษอาหารเรามันไม่พอเลี้ยง ก็เลยประมูล น่าจะเป็นปี
โดนจับ
49 ที่
49 เราประมูลได้เองหนึ่งรอบ
เราประมูลได้เองหนึ่งรอบ เราประมูลได้เองแล้วเราก็ทำเองมาตลอด1 ปี โดยการที่น้องชายพี่เป็นคนขับ พี่จะให้น้องชายดูแลในเรื่องนี้นะคะแล้วก็พอมาปี 50
กลางปี
เป็นพวกพัสดีเขาประมูลได้เป็นพัสดีปกติแล้วเขาไม่ให้พัสดีเขาไม่ให้คนที่ทำงานราชการในส่วนนั้นประมูลนะแต่พัสดีคนนี้เขาประมูลได้ พอประมูลได้เขาไม่มีคือเขาไม่มีรถหรอกเขาประมูลเพื่อเอาออกมาขายอีกต่อหนึ่งก็เลยให้เราเป็นทรัพย์ เขาเห็นว่าเรามีรถแล้วเราเคยทำแล้ว ไม่เคยมีปัญหาที่ทำมาเคยไม่เคยมีปัญหา ก็เลยจ้างเราทำ จ้างเราวันหนึ่ง วันเที่ยวละ
3,000
3,000 3,500
3,000 บาท
ต่อวัน
3,500
ต่อวัน
กิจวัตรประจำวันที่เล้าหมูในรุ่งเช้าของวันจันทร์ที่ 14 มกราคม 2551 ดำเนินไปตามปกติ เจนีหรือสุนีแซ่ลิ้ม ยืนคุมคนงานจัดการเอาถังพลาสติกล้างสะอาดใส่รถ6 ล้อเหมือนเช่นทุกวัน
ขั้นตอนก็คือจากที่นี่นะคะน้องชายก็จะ ให้คนงานคือช่วยกันยืนคุมคนงานขึ้นถัง 32 ใบรถคันนั้นจะบรรทุกถังได้32 ใบต่อ1เที่ยว ถังอาจจะสะอาดล้างเอี่ยมเลยค่ะไปถึงจะออกจากนี่ประมาณ 7 โมง 7 โมงกว่าๆก็แล้ว
ขณะที่สุทธิอนุสรณ์ประทีปหรือธงน้องชายคนที่ 5 ซึ่งมีหน้าที่ขับรถเพื่อขนเศษอาหารหรือข้าวหมูที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางก็ประจำที่ ทำหน้าที่อย่างที่เคยทำมาตลอดเวลา1 ปีเศษเพียงแต่วันนี้สองพี่น้องต่างไม่รู้เลยว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้ชีวิตของคนทั้งคู่กำลังเดินไปสู่ปัญหาอันใหญ่หลวง และต้องจมกับความเจ็บปวดที่ตนไม่ได้ก่อขึ้น นานไปอีกเกือบ1 ปี เวลาประมาณ 8:30 น.สุทธิขับรถกระบะมาถึงทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง และนำรถบรรทุกถังเปล่าสีฟ้าไปจอดไว้ที่ด้านหน้า จากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มาตรวจสอบรถเพื่อหาสิ่งผิดปกติ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเป็นผู้ขับรถเข้าไปในเรือนจำ ซึ่งนั่นเป็นกฎอันเข้มงวดว่าต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของเรือนจำเท่านั้นที่สามารถขับรถจากภายนอกเข้าไปภายในเรือนจำได้
ขึ้นไปดูอะไรเงี้ยเปิดอะไรเขา
เขาจะเปิดเก๊ะดูมองใต้ท้องรถแล้วก็ชะแง้ขึ้นไปมองที่ถังหนึ่งที
เป็นกิจวัตร
นั่นเป็นกิจวัตรของเขาเพราะมันเป็นกฎของเขาเลยว่าห้ามนำสิ่งอะไรอะไรเนี่ยผิดกฎหมายหรือยาเสพติดที่
มันเป็นหน้าที่เขาแล้ว โทรศัพท์อะไรอะไร
เข้าไป
ก็ไม่ให้เข้าไป
นั่นคือ
หน้าที่เขาคือ
หน้าที่เขาเลยใช่ พอไปถึงกรมราชทัณฑ์ก็จะต้องผ่านประตูแรกก่อน ประตูแรกยามเขาก็ดูแล้วก็ผ่านไปที่ประตูที่สองก็ดูแล้วเสร็จแล้วเราก็จอด
ลมแรงมากเลย ไม่เป็นไรนะลมเข้ามาเนี่ยแหละ
ไปถึงเราก็จะจอดหน้ากรมราชทัณฑ์ แล้วเราก็ณเวลานั้นเราจะไปไหนก็ได้ละ
เราไม่มีหน้าที่แล้ว
เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะขับรถขนเศษอาหารผ่านการตรวจของเจ้าหน้าที่ประจำประตูที่ 1 ประตูที่ 2 ประตูที่ 3 และประตูที่ 4
มันก็จบหน้าที่เรา
ที่ประตูที่สอง
คือจะเอากุญแจไป
ประตูนอกเลยค่ะคือการที่เราเข้าไปเคยเข้าไปไหมคะ ทางด้านนอกอาจจะเป็นพวกญาติเดินแต่หลังจากรั้วใหญ่แล้วไม่มีสิทธิ์ที่ใครจะเข้าได้แต่ด้านนอกที่วิ่งมาตามถนนเนี่ยค่ะมันก็จะมีอยู่สองด่าน แล้วเราก็จะจอดที่ข้างกำแพง
ข้างกำแพง
ทิ้งไว้ในรถเลย
กุญแจเขาไป บางทีก็เสพในรถ
รถ ตรวจค่ะ
เขาก็มาเขาก็เป็นหน้าที่เขานะเราไม่หมดหน้าที่แล้วเราก็ จะไปไหนไปกินอะไรจะไปเดินตรงไหนก็เดิน
เขาทำอะไรกับรถ
เขามาถึงก็จะรับรถเข้าไป
ส่วนตัวสุทธิเองจะต้องนั่งรอบริเวณส่วนรอพบญาติหน้าเรือนจำจนกว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำรถบรรทุกถังซึ่งตอนนั้นจะต้องเต็มไปด้วยเศษอาหารออกมาคืนให้ซึ่งทุกวันเวลาประมาณ 9:30 น.ไม่เกิน 10 โมง เจ้าหน้าที่จะนำรถมาจอดไว้ที่เดิม สุทธิก็จะรับรถ และมุ่งหน้ากลับเล้าหมู ซึ่งถือเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจของที่นี่ แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เวลาล่วงเลยไปถึง 11 โมงแล้วแต่รถขนข้าวหมูยังไม่ออกมา
ทีนี้มันผิดปกติตรงที่ว่า มันเข้าไปแล้วมันนาน ปกติเขาเข้าประมาณสักชั่วโมงกว่าเขาจะออกมาแล้วประมาณสัก สัก9 โมงกว่าไม่ถึง10 โมงก็จะออกมาแล้วเอารถมาส่งผม ทีวันนั้นเข้าไปถึง11 โมงกว่ามันนานผิดปกติ ผมก็เลยคุยกับพี่ที่เป็นพัสดีนะพี่คุณผู้คุมคนเข้าเรือนจำไปเยี่ยมญาติอะไรเนี่ย ว่าพี่มันรู้สึกว่ามันนานจัดนะ วันนี้รู้สึกว่านานเหลือเกินรถไม่ออกมามันมีอะไรป่ะยางแตกหรืออะไรหรือเปล่า ก็เลยคิดว่ายางแตกหรืออะไรก็ไม่มีคนอะไรบอก นั่งได้ประมาณ10 โมงกว่าๆนะ ก็มี พัสดีคนหนึ่ง 46แกก็วิ่งออกมา แกก็มาบอกผมว่า หัวหน้าเรียกเขาไปหาหน่อยมีอะไรคุย พอเข้าไปข้างในก็เห็นเขาวิ่งกันพลุกพล่านเลยเขาวิ่งมาเราก็เห็นรถเราจอดอยู่ ถังลงไปครึ่งคันรถ เราก็ถามคนที่มารับรถแหละบอกอ้าววันนี้ไม่เอาข้าวขึ้นเหรอจะได้กลับ เขาบอกไม่มีข้าวไม่มีอ้าวไม่มีข้าวแล้วไม่เอารถออกมาให้ผมไม่บอกผมด้วย เขาบอกว่า เจ้านายเขาจะเรียกพบนั่งรอตรงนี้ก่อน เขาบอกมีของเขาพูดอย่างเงี้ยมีของ แล้วผมไม่เคยเห็นของกลางตรงนี้แหละ จนสักพักหนึ่งนั่งอยู่มาสักเที่ยงกว่ามั้ง เขาก็บอกว่า พี่เราไปด้วยกัน ผมก็คิดว่าไปไหนเขาก็ให้ขึ้นรถผมเขาสอนรถผมออกมา ให้ขึ้นรถผมเขาบอกว่าเขาขับผมก็นั่งตรงกลางแล้วพัสดีคนก็ขึ้นมาประกบไป
เอายังไม่ได้คุยกับผอเหรอ
ยังไม่ได้คุยอะไรเลย เสร็จแล้วเขาก็ขับมาเราถามจะไปไหนกันนะ เขาบอกว่าเดี๋ยวไปโรงพักนิดนึงไปคุยอะไรนิดนึงนะ
พอติดต่อไม่ได้เราก็เอ๊ะรถเป็นอะไรเปล่าเพราะปกติน้องชายอ่ะมือถือจะต้องติดต่อได้ตลอดเวลา แต่นี่มันติดต่อไม่ได้เราเอะใจแล้วว่าเกิดอุบัติเหตุรถหรือเปล่าหรือว่าล้อแตกยางแตกหรือเปล่าทำอะไรไม่ได้ไหมติดต่อเราไม่ได้ไหม พี่ก็เลยขับรถตามไปออกไปตามที่เส้นทางที่น้องชายจะต้องกลับมาพี่ก็ไปถึง เรือนจำค่ะไปถึงก็เห็นก็ถามยามป้อมแรกเลยว่ารถข้าวหมูออกมายังเขาบอกยังไม่ออกไม่ออกนี่ก็ขอเข้าไป ก็ไปผ่านประตูที่สองก็ถามว่า รถข้าวหมูออกมายังเขาก็บอกยังเราก็เข้าไปจอดปุ๊บ เราก็เดินไปที่พัสดีที่น้องชายเคยไปนั่งคุยด้วยประจำอยู่แล้วไปถามว่า เอาพี่เปียกแล้วทำไมรถข้าวหมูยังไม่ออกพี่เปียกก็บอกมีเรื่องข้างใน สักพักก็มีรถขับออกมาก็คือน้องชายนั่งเข้ามานั่งมาในรถด้วย
อ๋อพี่เห็นด้วย
เห็นน่ะเขานั่งมาเราก็เดินไปถามวิ่งไปที่รถนะถามว่าจะไปไหน ไอ้น้องชายบอกอ๋อเขาบอกให้ไปลงบันทึกประจำวันหน่อยไม่มีอะไรหรอกน้องชายก็ยังไม่รู้นะคะว่าตัวเองจะเป็นแพะ
ที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น สุทธินั่งมืดแปดด้าน ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมจึงถูกนำตัวขึ้นโรงพัก แต่เมื่อมีคนยอมตอบคำถาม เขาก็แทบล้มทั้งยืน เมื่อตำรวจแจ้งว่ารถขนข้าวหมูที่เขาขับมาส่งในตอนเช้า เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ตรวจพบยาเสพติด และโทรศัพท์มือถือซุกซ่อนอยู่ในถังเปล่าสีฟ้า
แล้วพอผมเข้าไปที่ห้องผู้กำกับพอในโต๊ะผู้กำกับอ่ะ เขาก็มี ไอ้ถุงอยู่ถุงหนึ่ง แล้วก็บอกนั่งก่อน นั่งเอาก็นั่ง เขาก็ถามผมว่า ในถุงเนี่ยมันของใคร ผมบอกผมไม่รู้ แล้วถุงเนี่ยมีอะไรรู้ไหมบอกไม่รู้ถุงนี้มีอะไรผมก็ไม่รู้หรอก เขาก็เทออกมาให้ผมดู เทออกมาก็เป็นโทรศัพท์อยู่3 เครื่องมั้งอยู่ในกล่องนมอะไรวะกล่องนมยัดอยู่ในกล่องนมอ่ะ ผมก็บอกผมไม่รู้ว่าของใครว่าเอามาได้ยังไงนะ เขาบอกว่ามีโทรศัพท์แล้วก็มียาด้วยเขาก็เทยามาให้ผมดู เขาเทยามาให้ผมดูเขาบอกว่า
ลักษณะเป็นไหมคะเป็นสีอะไรเป็นยา
สีส้มๆเป็นห่อเป็นห่อสีฟ้า
เป็นห่อเป็น ถุงอะสิ
ๆฮะเขาบอกว่าพันติดอยู่กับกล่องนมเอาเทปพันอะไรพันอยู่
เหมือนเป็นซองยาสีฟ้าๆอย่างนี้
ครับครับ แล้วก็เทออกมาเป็นยาเม็ดเล็กๆสีส้ม เขาบอกเนี่ย ของใคร เขาก็จี้ผมนะว่าของใครผมบอกผมไม่รู้ว่าอะไรแล้วยาอะไรผมก็ไม่รู้ด้วยตอนแรกไม่เคยเห็นพวกนี้อยู่แล้ว เขาบอกเนี่ยยาบ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เอามาจากไหน บอกโอ้ยผมไม่รู้เอามาจากไหนผมจะรู้ได้ยังไง
กี่เม็ดคะ
ร้อยเวรเขาทำบันทึกประจำวันไว้ ผมก็คิดว่าทำบันทึกประจำวันไว้แล้วก็กลับบ้านไม่มีอะไรเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เสร็จเขาก็เอายามาเทแล้วก็นับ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 
ในที่สุดเย็นวันนั้น ผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง